ลาก่อนอีหนู <laughs> ลาก่อนกากอยน้อย เจอธนูสถิตของน้องเรติน่าของข้ามิอาจรอดได้ เออ เออ โอ้ยช่วยด้วย เออเออเออ และแล้วเราก็ได้นะฮะขวานใหญ่ปานารีนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะฮะจะมาตอบคำถามแบบเป็นคลิปเลย summon น้องเรติน่าสีเงิน เอาที่ไหนครับ นี่ฮะตัวนี้เลย นี่ ธุลีที่มีร่างวิญญาณสถิตอัญเชิญวิญญาณเรติน่าตัวตนแปลกประหลาด กลายเป็นร่างวิญญาณด้วยเจตจำนงของตน เรติน่าเป็นยอดฝีมือในการใช้ธนูพลังเวท สูญเสียโลโบหมาป่าที่เปรียบเสมือนร่างอีกครึ่งหนึ่ง จึงไม่สามารถขยับจากจุดที่ได้รับอัญเชิญนะฮะน้องเรติน่านี่ก็เป็นมนุษย์เงินนะครับ นี่ เจ๋งนะฮะขอบอกเลย ผมจะใช้นะครับตัวนี้ค่อนข้าง ในตำแหน่งที่เสียเปรียบ จุดที่จะมานะฮะนี่คือจุดนี้นะครับ นี่เราจะต้อง มาที่นี่นะฮะนี่ส่วนมากเราก็จะชนะเจ้าตัวนี้นะฮะแล้วก็ออกมานั่นก็คือร้อยกิ่งนั่นเอง หรือถ้าจะมาเก็บด่วนนะครับ ก็มาที่นี่นะฮะมาทางนี้ปึ๊บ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  เดี๋ยวเราก็มาถึงบริเวณตรงนี้นะครับ ที่มีเกาะเล็กๆตรงนี้ ตรงนี้จะมีถ้ำอยู่นะฮะนี่ถ้ำจะอยู่ด้านล่าง สังเกตได้นะครับ หน้าปากถ้ำนี้จะมีก้อนผลึกนี่อยู่นะครับนี่ แล้วก็จะมีเจ้า เจ้าตัวนี้อยู่นะฮะเนี่ย ชุบ ไม่รู้จะถือปืนคกมาทำไม นี่นะครับ นี่คือปากถ้ำเอาละเดี๋ยวผมจะพาไปเก็บนะฮะ เก็บหรือเปล่า เพราะเรามีแล้ว เดี๋ยวจะใช้อะไรดี ล่าเนื้อแล้วกัน เราเป็นนักล่านะครับ อย่างแรกเลย ไม่มีอะไรเป็นไฟไฟเลยมั้งเลยเหรอ มีแต่หมอกพิษ ไม่มีอะไรเลยว้า มา ลุยเข้าไปเลยฮะ นี่พาไปเก็บนะครับ แต่ก่อนจะมาถ้ำนี้แนะนำว่าไปหมู่บ้านมนุษย์เงินก่อนนะครับ เพื่อไปเอาเหรียญศิลาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่นี่นะฮะ การที่จะไปเอานะครับ นี่ เราจะต้องมาที่นี่ก่อนนะครับ เราจะต้องมาตำแหน่งนี้นะฮะ แล้วก็มาข้างใต้นี้นะครับ เราก็จะมาเจอหมู่บ้านสีเงินด้านในนี้นะครับ แล้วเราก็ไปหาผู้เฒ่าอัลบัสก่อนนะครับ ผู้เฒ่าอัลบัสนี่ จะแปลงตัวเป็นไหอยู่นะฮะ ให้เรากลิ้งใส่ไหก็จะกลายเป็นผู้เฒ่าอัลบัสนะครับ แล้วก็จะให้เหรียญมาครึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็จัดการเคลียร์ที่นี่ให้เรียบร้อย แล้วก็มาที่นี่นะครับ ถ้ำผลึกนะฮะ เพื่อที่จะมาหาน้องเรติน่าที่ใกล้เดี้ยงสมอเด นี่นะครับ ไปเลย โอ้โหช่างน่ากลัวช่างน่ากลัว ให้เรา ไปทางนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็มึนๆนะฮะ โอ้โห ด้านล่างนี้ก็มีอะไรเนี่ย น่ากลัวจังเลย โอ้โห ฟันมาเลย โอ้โห โอ้โห ไม่ออด ไม่มาอัดกระทืบเหรอ น้อยแน่ จัดการมาเลย ลงมา ลงมาเรื่อยๆ ลงไปด้านล่าง แวบ เราก็เก็บทางไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ แวบ ก็เป็นปีศาจกระหลงโป้งทั้งหลาย อือหือ หนอนเน่า หนอนเน่า โอ้โห กลัวเหรอ คิดว่าข้ากลัวเหรอ อือหือ กระโดดข้าม อื้อหือ อย่างไร้ศักดิ์ศรี อื้อหือ ลงไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวข้างล่างก็จะมีบักโหดถึกเถืองอยู่นะฮะ โอ้โห แม่เจ้าเพียบเลย ลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอกับที่นี่ เราก็สามารถลงไปได้นะครับ ตรงนี้เราก็จะไปเจอกับ มันจะมีศัตรูอยู่ด้วยนะฮะ ตัวหนึ่ง ฟับ อือหือ ผมลงมาเรียบร้อยนะฮะ พาเพื่อนๆลงมาเฉยๆ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆ หลบอย่างตุ๊สตู้นะฮะ ในนี้เราก็จะเจอกับหัวหน้านะครับ ซึ่งเป็น มีดเลือดอะไรสักอย่างกระจอกฮะ ในนี้แล้วเราพอฆ่าเสร็จประตูทางนี้ก็จะเปิดนะครับ เปิดเสร็จเราก็จะออกมาทางด้านนี้แล้วนะฮะ นี่ด้านนี้ เราก็จะมาเจอกับเรติน่านะฮะ ซึ่งอยู่ตรงนี้เราจะต้องมีเหรียญครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ และให้เรามาที่นี่นะฮะ นี่เราจะมาโผล่ตรงนี้เลย กระท่อมหมาป่านิทอนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีของให้เก็บนะครับ แล้วก็มีพรนะฮะ หรือถ้าเพื่อนๆมาที่นี่ก่อนแล้ว เพื่อนๆก็มาเช็คพรตรงนี้ฮะ แล้วค่อยไปที่นี่นะครับ นี่ หมู่บ้านมนุษย์เงินนะฮะ มาทางนี้ หลังจากได้เหรียญศิลาปุ๊บ ก็ให้วาร์ปกลับมาที่นี่นะฮะ เพื่อนๆก็จะได้คุยกับน้องคนนี้ น้องคนนี้ก็จะเห็นเหรียญศิลาเราครึ่งหนึ่ง แล้วเขาก็จะสละชีพ แล้วก็กลายเป็น นี่ครับ เรติน่าสีเงิน ผมนะบวกสิบเลยนะฮะตัวนี้ เพื่อนๆ คนไหนอาจจะไม่ค่อยได้บวกสิบนะฮะ สำหรับตัวนี้เห็นไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ส่วนมากจะไปบวกไมมิกนะครับ นี่พวกไมมิก หรือ พวกที่เป็นนี่นะฮะ ทิชีนะฮะ ทิชีดาบทมิน หรือ บวกเจ้าตัวนี้นะฮะ อัศวินโฟนะครับ นี่ สะส่วนมาก แต่ผมชอบนี่เลย นี่ เรติน่า ผมเอาไว้ทำอะไรรู้ไหม แน่นอนฮะ เราเอาไว้ฆ่ายักษ์เพลิงนะครับ ยักษ์เพลิงที่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็โบเรอาลิสนะฮะ ที่อยู่บริเวณนี้ ซึ่งเป็นมังกรน้ำแข็งนะฮะ เราสามารถ summon เรติน่า แล้วก็ยิงโบเรอาลิสได้อย่างสบายๆ ก็คลิปนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ ตอบคำถามให้เป็นคลิปเลยนะครับ มากันง่ายๆนะฮะ มากันด่านแรกๆเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากได้อะไรก็บอกกันมาได้นะครับ สวัสดีครับ